สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีเข้าออฟฟิศนะคะก็เหมือนเดิมเลยเวลาบีเข้าออฟฟิศเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอยากจะมาแชร์เรื่องไอเดียการทำธุรกิจ หรือว่าวิธีการทำธุรกิจนะให้เพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังแบบอยากที่จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าอยากที่จะเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะจะได้เอาไอเดียนะคะจากคนที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วจริงๆเนี่ยไปใช้กันได้นะคะ วันนี้นะคะบีจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะสามารถรุ่งแล้วก็รวยเร็วได้ภายใน หนึ่ง ปีมาฝากค่ะ จากหนังสือ Millionaire Fast Lane นะคะหรือว่าชื่อภาษาไทยเขาชื่อว่าเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาบอกเอาไว้ว่าการที่เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนเลนไปเป็นเศรษฐีได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะนั่นก็คือการที่เราจะต้องทำธุรกิจค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เขาพูดว่าต้องทำธุรกิจเท่านั้นนะ การทำงานที่รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน หรือว่ารับเงินเดือนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เรารวยเร็วได้ เหตุผลก็เพราะว่าการที่เรารับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนนะคะ มันจะมี limit ของค่าตอบแทนอยู่ว่าเราจะต้องได้รับค่าตอบแทนเดือนละเท่านั้นเท่านี้ fix ตายตัวไปเลยถูกไหมมันจะไม่สามารถที่มันจะกระโดดขึ้นไปได้ แต่กลับกันค่ะการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยถ้าเดือนไหนที่เราขยันมากๆ หรือว่าเราสามารถที่จะทำสินค้าหรือบริการออกมาให้สามารถที่จะตอบโจทย์นะช่วยเหลือผู้คนได้มากๆเนี่ยเดือนนั้นเราก็สามารถที่จะได้ค่าตอบแทนหรือว่าผลกำไรเนี่ยที่เยอะขึ้นแบบก้าวกระโดดได้เลย แต่สำหรับในมุมมองของบีนะคะบีคิดว่าถ้าใครที่กำลังทำงานประจำอยู่นะเราก็สามารถที่จะเอาไอเดียตรงนี้ค่ะไปปรับใช้กับตัวเราได้ทันทีเลย นั่นก็คือเวลาเราทำงานนะคะแต่ละวันที่ผ่านไปอ่ะเราอย่าคิดว่าเราเป็นลูกจ้างที่เราจะแค่ทำงานให้หมดไปวันๆแบบนั้นไม่ดีค่ะ สิ่งที่เราควรจะคิดนะคะนั่นก็คือการสร้าง branding ให้กับตัวเราเอง การที่เราคิดว่านี่คือบริษัทตัวฉันเองคือธุรกิจของฉันเองอ่ะคือฉันกำลังสร้าง branding ให้เป็นที่รู้จักนะว่าฉันเป็นคนที่ทำงานได้ดีและมีฝีมือยังไงบ้าง นั่นแหละคุณสามารถที่จะทำให้ทุกๆวันของคุณอ่ะทำงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ค่อยๆสร้างชื่อเสียงของตัวเองอ่ะให้มันให้มันมากขึ้นมากขึ้น ให้คนรับรู้เลยว่า branding ของตัวคุณคือ คนที่ทำงานแบบสุดความสามารถ แล้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับบริษัท หรือองค์กรได้ทุกอย่างทุกปัญหา คุณสามารถปรับประยุกต์ได้หมดเลยพอคุณทำ branding ของตัวเองแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ชื่อเสียงของคุณเนี่ยก็จะเริ่มที่จะกระจายออกไปนะ คนก็จะเริ่มรู้ว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง หรือว่ารวมถึงในแง่ของตัวเองจากภายในด้วยนะ เวลาคุณมองแบบนี้แล้วคุณตั้งใจทำงานทุกชิ้นให้มันออกมาได้ดี แล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างให้มันผ่านพ้นได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นการสะสมความสามารถให้กับตัวเอง เพิ่มความเก่งในตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วพอคุณเก่งมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะ คุณก็จะไม่สามารถอยู่ในที่เดิมๆได้ละ โดยอัตโนมัตินะ พอเรามีคุณค่ามากขึ้นเก่งมากขึ้นอ่ะ ตัวเราเองเนี่ยจะได้ขยับย้ายไปในสถานที่ที่มันดีขึ้น สิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวเรา เนี่ยแหละค่ะคือหลักการหรือมุมมองนะสำหรับคำว่าเป็นเจ้าของธุรกิจในแง่ของการทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะเป็นในแง่ของการทำงานประจำที่เรามองว่ามันคือการสร้าง branding ของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ แล้วสิ่งดีๆ ความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่เรารักเนี่ยได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟ เพื่อที่จะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ